วันนี้ก็อยู่กับรายการสอนไต่แรงสไตล์ฮิเมอร์นะครับผม สวัสดีอีกรอบนะครับผม วันนี้เนี่ยผมจะมาสอนไต่แรงโซโล่สายเดินเกม พร้อมกับ combo skill ใหม่นะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดู skill ตัวละครเนี่ยพักเบรกดูโฆษณากันแป๊บหนึ่งครับผม ทุกคนครับตอนนี้เนี่ยผมได้ทำการเปิดร้านซื้อขาย ดี ฟีฟาย นะครับราคาเริ่มต้นตั้งแต่ราคาหลักสิบจนถึงราคาหลักพันนะครับทางร้านผมเนี่ยมีให้กับเพื่อนๆเลือกนะครับไม่ว่าเพื่อนๆจะซื้อแบบสดหรือว่าแบบผ่อนเนี่ยทางร้านผมก็มีให้นะสามารถทักเข้าไปสอบถามแอดมินหรือว่าอุ้มเมอร์ก็ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเฝ้าร้านให้กับเพื่อนๆนะช็อปง่ายจ่ายง่ายปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องอุ้มเมอร์ช็อปเท่านั้นครับผม ลูกค้าโทรมาแล้วทุกคนผมต้องรีบไปละ มาดู combo skill ตัวละครใหม่กันเลยดีกว่าครับผมสายเดินเกมนะ ซึ่งเป็นเซตที่คนเล่นน้อยละกันเซตนี้นะครับเป็นเซตสายถึกนั่นเองเนี่ยตัวแรกนะครับผมเคนตานะครับก็จะมีโล่นะครับผมด้านหน้านะครับขนาด ห้า เมตรนะครับซึ่งจะลดความเสียหายที่ได้รับจากด้านหน้าเนี่ยอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสมมุติว่าเราเนี่ยยิงศัตรูนะครับพร้อมกับกางโล่นะครับความเสียหายเนี่ยเราก็จะลดลงเหลือแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจาก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเวลา ห้า วินะครับ cooldown skill นี้ไวมากนะครับ เจ็ดสิบ วินะ skill ต่อไปครับผมแม็กซิมนะครับลดเวลาในการกินเห็ดใช้ยานะครับหรือว่าจะเป็นการอัพเกราะหรือว่าการกดใช้อะไรก็ตามจะลดเวลาลงนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้เราเนี่ย trade ศัตรูได้ต่อเนื่องนะครับสมมติว่าศัตรูเนี่ยยิงเราเจ็บปุ๊บนะครับเราพันยาแป๊บเดียวบอกเลยว่าเลือดฟื้นฟูไวมากๆนะครับผม skill ต่อไปนะครับของแอนดูนะครับผมอัตราความเสียหายของเกราะเนี่ยลดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเอาง่ายๆก็คือเกราะและหมวกเนี่ยถึกขึ้นนั่นเองนะครับผม skill ต่อไปนะครับจัสตินบีเบอร์นะครับเมื่อเรามี อี พี เนี่ยเราก็จะสามารถเอ้ยสามารถใช้ อี พี เนี่ยมาแทนเลือดได้นะครับผมบอกเลยว่าเจ๋งนะเซตนี้ถึกมากสัตว์เลี้ยงที่ผมจะเอาไปเนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัวแฟดนะครับลดความเสียหายที่ได้รับจากด้านหลังนะครับไม่ว่าจะเป็นมีดหรือกระสุนนะครับก็ป้องกันในหมดเนี่ยโคตรสุดนะครับเคนตารับด้านหน้าแฟดรับด้านหลังโอ้โหครบเครื่องนี่ครับผมไอเทมเสริมที่ผมจะเอาไปเนี่ยก็จะเป็นกล่อง supply นะครับสมมติว่าเราโดดไปพลาดในช่วงต้นเกมนะครับคนโดดเยอะเสียเหลือเกินเนี่ยเวลาเราเกิดใหม่ในช่วงต้นเกมนะครับผมเราก็จะได้เกราะหนึ่งนะครับหมวกหนึ่งแล้วก็บิทซ่อนกระสุน เอ เอ็น จี หกสิบ นัดนะครับเราก็จะมีปืนนะครับเอามาไว้เล่นในตอนที่เราแบบพลาดนั่นเองเนี่ยและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่ผมอยากแนะนำเพื่อนๆก็คือการดาวน์โหลดแผนที่นะครับดาวน์โหลดแผนที่ให้ครบเนี้ยนี่เนี่ยนิคมรกร้างแดนชาลาบาแผนที่ทะเลทรายครับผมแล้วก็เจ้าตัวเน็กเทล่าครับผมถ้าเราโหลดครบทุกแผนที่นะครับเราก็จะได้รับโบนัสคะแนนแรงนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะโหลดให้ครบทุกแผนที่นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันครับผมว่าเดินเกมโซโล่ยังไงให้แต้มบวกนะครับลุยกันเลยครับผม ซึ่งก็ต้องบอกก่อนเลยนะเทคนิคการโดดร่มนะครับสำหรับสายเดินเกมเนี่ยตามสไตล์ผมนะเพื่อนนะผมจะเลือกลงตามขอบ map นะเช่นเกมนี้เดี๋ยวเราเจอเป็นเน็กเทล่านะบอกคนแล้วกันครับผม เพราะว่าขอบ map เนี่ยคนลงน้อยนะครับยิ่งคนลงน้อยเนี่ยโอกาสที่เราจะพลาดหรือจะตุยเนี่ยมันก็น้อยเช่นกันเนี่ยต่อให้แต้มมันจะบวกน้อยนะครับแต่ก็บวกชัวร์นะครับเพื่อนๆฮะไปครับผมบอกคนมีตัวตามมาหรือเปล่าลืมบอกไปนะครับการโดดพวกแบบว่าเน็กเทล่าเนี่ยประมาณหกร้อยห้าสิบเมตรนะแบบพวกขอบ map เนี่ยทุกคนนะเมืองขอบ map นะฮะ สามตัวครับผมในโดนนะโอ้โหไม่น่าจะสามนะมาเป็นห้าเลยทุกคนมันเยอะเกินไปเปล่า เยอะจัดนะครับ ลงหาปืนก่อนเลยครับ ว่าอะไรลงมาได้ปืนก่อนแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบอยู่ฮะ ด้านหน้าเราหนึ่งตัว หุ้ยมีตัวลง สวยแตกหนึ่งสวยพี่สวย ฟาร์มหาปืนก่อนครับตอนนี้ต้องการปืนระยะไกลนะเพราะว่าด้านหน้าของเราเนี่ยน่าจะมีอีกสองตัวนะระหว่างที่เราฟาร์มเนี่ยเราก็สังเกตดูคนนะครับแล้วก็ฟังเสียงดีๆนะเผื่อมีตัวนะ อุ้ยมีตัวฮะชั้นบนอุ้ยเคนตาด่วน สวยงาม โอ้โหดีนะการเคนตาทันเนี้ย ลด damage ตัวเมื่อกี้เนี่ยที่ยิงแต่ผมตั้งยี่สิบนะ บอกเลยว่ายิ่งบอเข่าครับอุ้ยมีตัวโดดใหม่ ลงมาแล้วฮะ น่าจะชั้นนี้ น่าจะเข้าไปละ นั่นไหน วิ่งฮะวิ่งไปประตูนะ ปาด โอ้โหกระโดด โอ้โหหัวหลุดพลาดว่ะทุกคนติดเล่นไปหน่อยครับผม ยังเกิดใหม่ได้นะเพราะว่าเรามี item เสริมนี่ครับของเราก็จะมีบิทซอนนะครับก่อนหนึ่งแล้วก็หมวกหนึ่งนะตัวนี้เป็นตัวที่เราฆ่าในช่วงต้นเกมนะ เขายังอยู่ที่เก่าที่เดิมว่ะน่าจะกำลังพันยาอยู่นะ ไปขอลงตรงนี้เลยด้วยกันนะ ขอให้เขาไม่เห็นผมเว้ย ฮึบ อุ้ยแล้วเห็นวะเปิด อ้าวหัวรุดแบบนี้ก็หวานเจี๊ยะดีครับ สวยพี่สวย ย้ำกันอีกรอบครับผมระหว่างที่เราฟาร์มเนี่ยก็สังเกตดูคนแล้วก็ฟังเสียงดีๆนะหูฟังต้องแยกซ้ายขวาได้ดีนะคลิปนี้สนับสนุนโดย Clever Pay นะครับผมพ่อโมเติมเกมไม่ว่าจะเป็นเกม อาร์ วี Free Fire หรือว่าเกมอื่นอีกมากมายเนี่ยทางด้านของพ่อโมเติมเกมมีกับเพื่อนๆและถ้าเพื่อนๆเนี่ยเติมบนเว็บไซต์นะครับและใช้โค้ดของ Aummer ภาษาอังกฤษนะเพื่อนๆจะได้รับส่วนลดไปด้วยนะครับผมเติมไม่คุ้มเติมให้ฉลาดต้อง Clever Pay ครับผม ปืนใน meta ที่ผมแนะนำเนี่ยก็จะมีเจ้าตัว SCAR ชิปอัพเลเวลสามนะครับแล้วก็ FAMAS ชิปอัพเลเวลสามเนี่ยส่วนปืนระยะประชิดเนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัวปืนลูกซองยาวชิปอัพเลเวลสามนะครับโทก้อนสองชาร์จแล้วก็บิทซอนเนี่ยพวกปืนตระกูลนี้เนี่ยผมแบบแนะนำมากเลยโคตรดีเพราะว่ามันเป็นปืนที่ damage แรงนะครับผมแล้วก็เล่นง่ายด้วยนะเล่นไม่ค่อยซับซ้อนนะทุกคนไม่เหมือนพวก Woodpecker นะต้องเล่นใช้ step ในการงัดหัวเนี่ยถ้าใครงัดหัวเป็นก็หยิบได้นะ Woodpecker แล้วก็ เอส วี ดี นะเดี๋ยวเราไปยิงกับตัวด้านหน้ากันดีกว่าเหมือนเขาจะยิงกันอยู่นะ ขอลอยเลยละกัน อ้าว ไม่ทันว่ะ ไปบ้านแดงแล้วครับผมกล่องเหลืองเปิด เปิด โอ้โห scope bug มาตรงนี้เฉยเลย ต้องทิ้งเคี้ยวอะไรทุกคนวิ่งช้าชิบเป่งเลยนะถ้าตำแหน่งเหลี่ยมมันไม่ดีเนี่ยเราไม่ต้องไปดันนะเพราะว่าสายเดินเกมเนี่ยไม่เหมือนสายบูนะสายบูมีทัศยานะสายเดินเกมเนี่ยมีเคนตานะอาจจะวิ่งช้าทำอะไรช้ากว่าเพื่อนนะครับผมแต่ความถึกเนี่ยเป็นเลิศนะ แลกเกาะกันไปก่อนนะเกาะสำคัญมากนะ อันนี้เราก็ต้องฟาร์มให้ full เนี่ยโอเคตอนนี้เกาะผม full แล้วเกาะสามก็พร้อมนะครับยาก็ครบห้ากล่องเลยนะมียากล่องใหญ่มาอีกหนึ่งนะโอ้โหปืนแบบพวกปืนอัพเนี่ยมันเป็นปืนที่แบบว่าเปลืองทรัพยากรเหรียญนะเนี่ยผมว่าน่าจะต้องไปเล่นปืนปกติอะไรฮะ เหรียญไม่พอแน่เลยโอ้ยบอยวอนครับยิงสวน โอ้โหนัดละเจ็ดนัดละแปดอ่ะไม่มี scope นี่ครับผม แล้วก็ไม่มีปืนอัพซะด้วย แย่จัดนะครับเดี๋ยวผมจะไปหาพวกปืน เอ็กซ์ เอ็ม แปด แล้วกันนะไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่าเนี่ย ต้องพยายามตามหานะ ตอนนี้ก็หยิบสกาแบบไม่อัพเวลประทังชีวิตไปก่อนนะ ได้โดนมาหนึ่งอะสวยงาม เดี๋ยวเราจะเข้าไปตรงนี้กัน ผมจะไปปล่อยโดนนะ เพราะว่าทางที่เราจะเข้าวงเนี่ยค่อนข้างจะโล่งโจ้งเหลือเกิน ปล่อยโดนไปไว้ก่อนครับเผื่อมีตัวนะ ปาซิเลียมา พูดผิดพูดผิดพาซิเลียนะครับไม่ใช่พาซิเลียเราจะเข้าไปเล่นในกลางวงล้อมครับมีตัวข้างด้านหน้าฮะน่าอยู่ในบ้านนะ เดี๋ยวเราวิ่งชาร์จเลยดีกว่าครับเขาไม่น่าจะเห็นตำแหน่งผมนะเพราะว่าเขาอยู่ในบ้านนะครับเราก็วิ่งลอยดีครับรออะไรจังหวะนี้ คนเหลือสิบเก้าคนครับผม ตรงไหนวะ เทิดเทิด น่าจะขึ้นบนแล้วฮะ ถ้าตำแหน่งเราแบบไม่ค่อยสวยเนี่ยเราก็ถอยก่อนนะครับมูฟไปไกลก่อนไว้ทุกคนปืนก็ไม่ค่อยดีด้วยนะครับจะเล่นห้าวก็ไม่เชิง ต้องถอยก่อนแล้วกัน หาปืนดีก่อนนะครับอุ้ย เอ็ม จี คนนี้ค่าเยอะจังวะ ตัวตึงนะเนี่ย อู้เจอโทก้อนละ สวยงาม เอ็ม แปด ด้วยสวยฮะ นี่แหละครับผมถ้าเราไม่เจอพวกปืนแบบว่า level up แบบอัพสามเนี่ยก็หยิบปืนอื่นประทังชีวิตไปก่อนนะเช่นปืน เอ เค นะครับ เอ็ก เอ็ม แปด โทก้อนซองชาร์จบิซอนอะไรเงี้ยก็หยิบมาเล่นก่อนเนี่ยอย่างน้อยก็แรงกว่าเจ้าตัวพวกสกาหรือว่าซองยาวนะครับที่ไม่ได้อัพเวลแน่นอนแรงกว่าเยอะนะฮะคนเหลือสิบห้าคนแล้วครับเดี๋ยวผมจะออกล่าคิวนะต้องการอีกสี่คิวนะครับเพื่อให้ได้เจ็ดคิวนะ เวลาแค่นี้เราน่าจะทำได้นะครับไม่ยากไม่เย็นกับเราอยู่ละ เวลาวิ่งนะสังเกตนะผมจะวิ่งแบบว่าตามบ้านนะครับเพราะว่ามันจะมีเหลี่ยมหลบครับแล้วเหมือนจะมีตัวครับผมพ่อหนุ่มเสื้อม่วงตรงนี้นะ เราจะขึ้นครับเหมือนเขาจะรู้ตัวซะด้วย รู้ตัวซะด้วยว่าไม่ธรรมดา เบี่ยงไปซ้ายครับผม นั่งแป๊บหนึ่ง นั่งแป๊บหนึ่ง นั่งแป๊บหนึ่งอุ๊ยกระโดดจิงโจ้ชิบหายละ หูฟังก็จะหลุดเปิด เปิดเปิดสวย
Kill.
ฟ้ามาผม คนเหลือสิบคนแล้วครับรถไวมาก วงที่เท่าไหร่วะเนี่ยลืมดู อุ้ยมีตัวมา เขียนตาผม อ่าอะไรเลือดผมไม่ลดเป็นไง เปิดโอ้โหบอยวอไวจัดอู้ ปิดได้วอผมพัญญา ปัญญาด่วน โอ้ เล่นแรงจังวะพี่ โคตรสุดเลยว่ะ ต้องจ่อยวอออกนะครับ โอเค วิ่งมาตรงนี้ตู้เปิด เรียบร้อยแตกหนึ่งสวยพี่สวย รีแบ็กก็ซีหน่อยนะ รีให้หมดนะเพื่อนๆนะ โอเคครับปล่อยวอลไว้ก่อนโบะฟาร์มของ เป็นไงทุกคนเห็นจังหวะเมื่อกี้ไหมครับแม็กซิมแบบว่าโคตรได้เปรียบอะทุกคน regen เลือดได้แบบว่าไวมากๆนะครับผมมาผมได้สกาเลเวลสามแล้วนะเอ้ยเลเวลสองเลยไปซื้อชิปกับประตูไปไหนก็ได้ก่อนนะปิดได้วอลครับฝั่งซ้ายอะเพราะว่ามีตัวประตูไปไหนก็ได้ ลืมไปไวชิปมันใช้ห้าร้อยจบเลยครับผม เข้าวงก่อนแล้วกันครับต้องเบี่ยงเข้าฝั่งซ้ายนะถ้าวิ่งตรงเนี่ยโดนยิงหัวแตกแน่นอนเนี่ย เบี่ยงเข้าซ้ายก่อนแล้วกันทุกคน โอเคที่ดีดมา ดีดตรงรถนี่แหละอย่าลืมเก็บเจ้าตัวกัญชาสีฟ้าด้วยนะ เพราะว่ากัญชาสีฟ้าเนี่ยช่วยเราแบบถึกขึ้นนะฮะ โอเคมาแล้วเจ้าอุ้ยเหมือนจะมีตัวปะเนี่ยทำไมรถมันชนตรงนี้เช็คก่อน ผมว่าต้องการเคนตาขึ้นอะ ไม่มีครับผม ถือว่าสวยงามอุ้ยมีตัวดีดมีตัวดีด โอ้โหไม่ทันนิดเดียว damage แรงนะขนาด up สองเนี่ย damage ยี่สิบสองเลยนะครับโดนหัวสามสามนะ ตอนนี้ขาดอีกแค่สองคิวเองอะ เรามีรถหนึ่งคันนะครับเอาไว้ move เข้าวงโคตรดีอะมีรถสปอร์ตซะด้วยครับผม ไปเดี๋ยวเราขี่เข้าวงก่อนครับผม เหมือนคนเมื่อกี้เนี่ยเขาจะดีดไปเจ้าตัวฟาร์มโทเปียนะ แต่ฟาร์มโทเปียมันแบบหมอกบีบเรานี่วะเขาดีดไปไหนวะ ดูที่ดีดดิโอ้ยดีดนิดเดียวเองอ๋อดีดมาบ้านด้านหน้าครับยิงกันอยู่ วิ่งก่อนเลยแล้วกันจังหวะนี้ เมื่อพร้อมแจม ด้านในวะ ไปครับระเบิดจากโถก่อนครับยัดไปก่อนปึ๊บ ชั้นสองหรือเปล่าวะ โอ้ย มีตัวยิงผม สองตัวเลยฮะบนบ้านตัวหนึ่งบ้านหน้าตัวหนึ่ง ยังไงเพื่อนว่าไงเอานี่ไงชั้นสองผมเจอละเปลี่ยนก่อน โบ๊ะโดนหรือเปล่าไม่โดน ถอยก่อนแล้วกัน โอ้สามตัวครับผมชั้นล่างตัวหนึ่งนะ สามตัวคลองสามบ้านเลยว่ะโคตรสุดว่ะ อ่าแล้วเรามีประตูไปไหนก็ได้นะเพื่อนนะ วางไว้ก่อนครับตรงนี้ดักชั้นสองเนี่ย ขึ้นมายังวะ อ่านี่ไงมาแล้วมาแล้ว เปิดฮะเปิดฮะเปิดฮะ เปิดฮะเอ้ยโซเนียขึ้น หลบหลบก่อน เป็นไงเพื่อนเจอไปฮะ ประตูไปไหนก็ได้ก็โกงนะเนี่ยทำไปเล่นไปกับดักระเบิดครับวางไว้ตรงศพแป๊บนึงนะ กลับไปตูไปไหนก็ได้อ้าว ชิบหายแล้วต้องกลับขึ้นบน อุ้ย เลือดหายไปข้อนึง พันยาด่วนเลย วิ่งครับวิ่งไปประตูเนี่ย ประตูไปไหนก็ได้ก่อนอุ้ยมีตัวมามีตัวมาอุ้ย เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เคนตายแล้วก็โดด รี magazine นะ มาสวนอีกรอบนึง ปิดเดวอลด่วน โคตรเอา เดือดจัดครับผม ยังไงอุ้ย มีตัวยิงผมอีกแล้วมีตัวยิงผมอีกแล้วพันยานะครับหูฟังก็จะหลุด มา ใครจะไฟกับอุ้มเมอร์ก็มา กินยาฟ้านะครับผมเราจะต้องกลับประตูนะ โบะ เขาอยู่หลังรั้วฮะ เปิด ต้องจู้ขวาวะเปิดไปครับไม่โดน รอบนี้แหละ รอบนี้แหละเรียบร้อยอุ้ยไอคนที่ล่าคิวเยอะนี่หว่า หูยาจนได้ครับผมเกมนี้เรา โคตรสุดนะมันจัดเลยอะเกมเนี้ย บวกมาเท่าไหร่ครับผม ห้าสิบเก้าแต้มขนาดผมแบบโหลดแผนที่ไม่ครบเนี่ยถ้าได้โบนัสแรงมานะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับบวกไปหกสิบแน่นอนนะครับเกมแรกของวันนะเกมนี้นะครับจบอันดับที่หนึ่งในมาทั้งหมดแปด kill นะครับ damage ที่ทำไปทั้งหมดในเกมนะครับ สองพันสี่ร้อยสี่สิบ นะครับก็ถือว่าผ่านนะโอเคตบมือเลย ตบมือให้ตัวเองครับผมก่อนที่เราจะจากกันไปนะฝากกันติดตามช่องอุ้มเมอร์ด้วยนะครับแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะไม่ว่าจะเป็นเกม Free Fire อาร์ วี หรือว่าเกมอื่นอีกมากมายเนี่ยฝากเพื่อนๆด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย